สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแกงนางหวานนะคะ ปอกนางหวานก่อน เราจะปอกนางหวาน ค่อยมานั่ง หันดาบใส่กล้องเลยใช่ไหมเนี่ย ปอกเสร็จแล้วก็จะล้างใส่ซึ้งเลยนะใส่มวย นึ่ง ปอกนางหวานนะคะ ปอกนางหวานจะแกง นี่คือนางหวานที่เราปลูกเองนะคะ ปอกนางหวาน เตรียมเอาไว้นึ่ง เอาไปแกงพรุ่งนี้ค่ะ นี่คือแกงพรุ่งนี้จะแกงก็ไม่มี เป็ดของบ่ได้ต้มเป็ด
หืม
ของเป็ดคือที่มอวัน
อะไร
ไปต้มรด
โอ้ยมาใส่ ขับดอก พ่อไฟไหม้เป่า มีหาแบตเตอรี่ใส่รถไปประคานว่า คักดีว่ะใส่ไว้ก็แล้ว
ไปหาไหนล่ะ
มีของฟังตัว ที่ไหนได้ยามไหนบ่ มันจะหมุนกองฟังของเขาครับฟัง
ปอกนางหวานไว้แกงนะคะ นางหวานอาหารพื้นบ้าน
ไม่เห็นตรงไม้เลยออกมาเลยให้นั่งหวานอยู่ไหน
แขนเสือมันดู
คักอี มันมาเห็นแล้วไปด้วย แต่ว่านี่ มันก็เห็นอยู่เลยนั่นแหละ โทรศัพท์เลยออกมา มันก็ถึง ไม่ก็เนี่ยถ้าเรา ที่นาไม่รู้ มันคู่เดียวไปแข่งขึ้นรู้
นี่คือต้นนางหวานค่ะพี่น้อง ปลูกเอาไว้ที่มีน้ำเฉอะแฉะมันก็จะขึ้น
ก็ทำหนองน้ำไปที่มันมีน้ำแท้ๆนี่
มันมีไปสางเป็นก็สางแบบนี้เดียวกันไหมคะ
แต่ว่าบันคุดจึ๊กมันก็จะเดี๋ยวได้
เขาก็ไปปลูกหรอกไว้บองรดน้ำประจำทุกวันอยู่แล้ว
ก็ดูน้ำประปาเคยทำน้ำไปได้ เรียกทางเดียวที่มาทำ ต้มให้มันบก
อ๋อมันนั่นได้อยู่หรอกเอาหมดนี่ก็เต็มพอดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ เราใส่ซึ่งเตรียมนึ่งแล้วนะครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์ค่อย แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ปอกนางหวานค่ะพี่น้อง มันสดมันก็จะปอกง่ายนะพี่น้อง เก็บมาสดๆอยู่มันเลยปอกง่าย เราไปนึ่งพรุ่งนี้เราถึงจะแกงนะ อันนี้จะนึ่งเอาไว้ ถ้าไม่นึ่งก็ต้มนะคะพี่น้อง ต้มน้ำออกหนึ่งน้ำ เอาน้ำคันมันออก ดูมันให้มันก็เนี่ย ยืมมันซื้อน้ำให้พวกดับเพลิงกิน
อืม
ยืมเงินมันซื้อน้ำให้พวกดับเพลิงกินดูมันก็ เป็นใจไปมันก็
คือน้ำอะไร
ซื้อน้ำขวดซื้อน้ำให้พวกดับเพลิงกิน เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ